นี่เลยทุกคนวันนี้นะคะ พามากินร้านนมในตำนานนะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะทุกคน เห็นเขาแชร์มานะคะ ว่าร้านนี้อร่อยมากนะคะ ชื่อร้านเงินนมสดนะคะ นมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ signature นะ ก็จะมีนี่เลยนะคะ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะทุกคน ขนมปังสังขยาเป็นนมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เปิดมานานมาก
ตอนแรกยายยายขายก่อนแล้วยายไม่ไหว
อ๋อ
ยายตอนนี้เจ็ดสิบสองละ
คุณยายขายมาก่อน
จ้ะ
นมสดหม้ออย่างนี้เลยทุกคน ที่นี่ขึ้นชื่อกับขนมปังสังขยาใช่ไหมหนูได้ยินมา
ใช่
สังขยานี่คือทำเองเลยใช่ไหมคะ
เองหมดเลยจ้ะ
น่ากินมากทุกคน
ทุกอย่างทำเองหมด
ดูหม้อนมสด
วันนี้มีนัดวันนี้มีนัด
ต้องมาชิม ให้มาแล้วนะทุกคน นี่เลย signature ของที่นี่นะคะ เป็นแปะก๊วยมะพร้าวอ่อนนะทุกคน เนื้อมะพร้าวคือเยอะมาก ถ้วยนี้อยู่ที่ สี่สิบ บาทนะ สั่งได้นะ หวานมากหวานน้อยนะคะ อืม อืม น้ำมะพร้าวน้ำหอม อร่อย ดูเนื้อมะพร้าวทุกคน เต็มถ้วยเลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่เลย signature ทุกคน ใส่นมสดแท้ลงไปนะ เนื้อสังขยาคือแบบดู texture เนื้อสังขยา ให้ถ้วยใหญ่ด้วยนะจ๊ะ มา หืม เนื้อสังขยาแบบ หอมสังขยาแล้วก็ละมุนมาก texture ความของสังขยา คือละมุนมากๆทุกคน
พี่ต้องหุงข้าวให้น้องกินนะพี่เป็นผู้ชาย
มา หอมมาก แล้วคุณป้าเขาใส่นมสดแท้ลงไปนะ ไม่ใช่นมกระป๋องนะ อร่อยทุกคน ร้านนี้นะคะ ร้านนี้นะคะ อยู่ที่พัทยากลางนะ ตรงซอยบัวขาวนะคะ จะเข้าจากทางพัทยากลาง เข้าเส้นพัทยากลางมานะคะ แล้วก็เข้ามาในซอยบัวขาว จะอยู่ตรงปากซอยเลยนะทุกคน ข้างๆกับเล้งกี่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านดังในตำนานนะทุกคน รีวิวเยอะมากนะคะ ว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะใส่พิกัดไว้ให้ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ในใต้คลิปนะคะ ทุกคนตามมากินได้นะคะ นี่นมเย็นนี้ก็คือใช้นมในหม้อนี่เลยปะคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่เป็นเย็นใช้ในหม้อหมด
เมนูเย็นทุกอย่างนะคะ ใช้นมสดแท้ในหม้อทำนะคะทุกคน
ทุกเมนูเย็นนะคะทุกคนไม่มีนมข้นหวานเลยนะคะคือแบบรสชาติคือแบบเป็นนมร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาน้ำแข็งใส่หน่อย
แท้ๆเลยนะแล้วมันจะแบบกลมกล่อมมันไม่ได้หวานมากนะคะเพราะว่าคุณป้าใส่แค่น้ำตาล
ใส่
ราดด้วยนมสดแท้
แค่นั้นเองนะทุกคน
ขายมาสามสิบกว่าปี
สามสามสิบเจ็ดนะหนูนับมา
สามเจ็ด
ดูความหน้านมทุกคนแต่หน้านมอ่ะไม่ค่อยพอนะป้าบอก
ไม่พอขาย
ไม่พอขาย เมื่อกี้ว่าจะขอหน้านมลืม ที่นี่ยังมีลังนกนะคะทุกคน ลังนก ว้าว
นกแปะก๊วยรังนกมะพร้าวอ่อนรังนกนมสด
เมนูก็จะมีลังนกแปะก๊วยลังนกมะพร้าวอ่อนนะทุกคน
รังนกนมสดรังนกใส่ไข่
ลังนกนมสดลังนกใส่ไข่ล่ะคะ
จ้ะ
แปะก๊วยเนี่ยราคาลังนกนี่เริ่มต้นที่สี่สิบบาทใช่ไหมคะ
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
อืม หอมนมอ่ะ ถ้าเข้ามาจากทางพัทยาใต้นะคะ ก็เข้ามาตรงมาตลอดเลยนะทุกคน เพื่อที่จะทะลุออกเส้นพัทยากลางนะคะ ถ้าเข้ามาทางพัทยาใต้ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้าเข้าทางพัทยากลางร้านจะอยู่ขวามือนะทุกคน
ตักไม่สวย เพราะวันนี้สังขยาข้น สวัสดีค่ะ
ครับ
หยุดไปสิบกว่าวัน
เอา เออ
สวย
ว่าแล้วมาไม่เจอ
ให้เยอะมาก สังขยาให้เยอะมาก
หยุด พักผ่อนนะ
เยอะเหรอ
เยอะ
ประมาณเนี้ย
อันนี้คือชุดละสามสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้เยอะมาก
เออ ไม่ได้ใส่เป็ดไว้
อ๋อ อันนี้คือรังนกถุงละสี่สิบบาท ไม่ได้ใส่แปะก๊วย
จ้ะ จ้ะ
ถ้าใส่แปะก๊วยเท่าไหร่อะคะ
ใส่เป็ดไว้สี่ห้า
ใส่แปะก๊วยสี่สิบห้า
สามอย่างห้าสิบสี่อย่างหก
อืม อันนี้ทานประจำเลยใช่ไหมคะ
ประจำเลยครับ
อันนี้คือลูกค้าที่ทานที่ร้านนี้ประจำเลยนะคะทุกคน อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ
ทานแล้วสุขภาพดีด้วย
ดีด้วยครับ
อื
ผู้จัดการผู้จัดการ
ม เป็นผู้จัดการอ๋อ ผู้จัดการทานประจำเลยนะคะ น่าทานอ่ะ
หลังก็มาลองที่แปะก๊วยรังนกมะพร้าวอ่อน
ค่ะ เดี๋ยวหนูแวะมาชิมใหม่ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วมาดูกันว่าจะไปกินของอร่อยๆที่ไหนนะคะ เราเจอกันใหม่ บ๊ายบาย